อ้าววันนี้เรามากับของเล่นใหม่ด้วยก็คือเจ้าไอเคนะครับไอเคอันนี้เป็นไอเคหุ่นยนต์นะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นี่จะแปลงร่างเป็นแบบลักษณะแบบนี้อันนี้ตอนเป็นไอเคอันนี้ตอนเป็น robot หุ่นยนต์นั่นเองนะครับนะครับเราซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่นี่มานะครับอ้าวไม่มีถ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาถ่านใส่ก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะใส่ถ่านครบสามก้อนแล้วนะครับทำการปิดฝาลงไปนี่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 โอ้เราจะชนถอยนะครับอ่าแปลงร่างสักทีสิมาแล้วมาแล้วโอ้ดูสินี่ดูหน้าตาเขาตอนแปลงร่างเสร็จเห็นไหมโอ้โหอืมตัวนี้ก็ชนถอยนะตัวเป็ดอืมแปลงร่างเป็น crocodile เหมือนเดิม crocodile อ้วนอืมนี่อ่ะต่อไปไปดูสัตว์วิ่งบ้างดีกว่า dog สุนัขอืม dog สุนัข Cow buffalo อืมโอ้ขาวิ่งไวมากต่อไป dog สุนัขแล้วก็ dinosaur แล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายก็คือช้าง elephant ไปไปโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเออ